คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับนะ เราก็มาอยู่อัพแปะลูกรักของเราเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนนะแล้วก็ผมนะครับคือมีในกลุ่มนะครับบอกมาว่า ตอนนี้ครับว่าน่าเล่นมากนะครับแล้วเขาบอกว่า หาว่าจะเล่นนะครับวันนี้นะครับเขาบอกหาว่าจะเล่นวันนี้นะครับให้เล่นเบ็ด สูงนะครับทุกคนให้เบ็ดหนักๆไปเลยนะครับนะคือกลุ่มวัดไทม์นะครับคือกลุ่มแจ้งเตือนเกมนั่นเองนะครับกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนั่นเองครับทุกคนนะเข้ากลุ่มวัดไทม์นะครับลิงก์แรกใต้คลิปเลยนะครับทุกคนนะแล้วก็เรามาดูสูตรของเราดีกว่านะครับนะตอนนี้นะครับสูตรเราอยู่ที่ 87% นะครับทุกคนก็ถือว่าน่าเล่นเลยนะครับทุกคนนะไม่พูดเยอะนะครับทุกคนเราไปเริ่มเกมของเราเลยดีกว่านะครับก่อนเข้าเริ่มเกมช่วยกันกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไปลุยกันนะครับ
อีกแล้ว ลุย
โอเคครับทุกคนนะผมก็มีทุนที่ 4,000 นะครับ 4,500 นะขอเริ่มเบ็ดที่ 40 กันเลยนะครับทุกคน อย่างที่คนในกลุ่มบอกนะครับมาบอกมาว่าวันนี้นะครับเราต้องจัดเบ็ดหนักๆนะครับ ในเมื่อเราจัดเบ็ดหนักๆผมก็จัดเบ็ด 40 ไปเลยแล้วกันนะครับนะ ไม่พูดเยอะนะครับทุกคน โอ้โหไม่พูดเยอะตกตามไปแล้ว อะไรวะแปะ อย่าไปหวั่นทุกคนนะอย่าไปท้อ <laughs> อย่าไปท้อนะครับไปกันต่อนะครับ bet 40 นะครับ 2,000 ถามว่าตกดำอีกก็ ทำใจครับทุกคนนะ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับทำใจอย่างเดียว ในเมื่อเรากล้าเล่นเราก็ต้องกล้าที่จะ เสี่ยงยอมรับความ บรรลัยนะ <laughs> มาดูกันก่อนนะครับทุกคนว่า จะเป็นหยุดกันที่เท่าไหร่นะครับนะโคน14แล้วว่าไงโคน14ว่าไงโคน14มาดิครับ จัดไปเน้นๆจัดไปเน้นๆโคน16หล่ออะไรกดไปต่อดีครับ สวยว่าไงว่าไง ไปคูณ20ไป ไป โอเค ดันบนต่อครับทุกคน นะเราไม่ได้ร่วมนะครับเราก็แค่ต้องการ20คูณ20เองนะครับจริงๆนะไม่ได้โลภเลยนะครับ ต้องการ20คูณ20เองนะครับ จัดไปดิ อีกรอบดิ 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 โอ้โห <laughs> เกือบตกดำว่ะ เกือบทุกคนนะ แต่ก็ยังได้นะครับ มาลุ้นกันทุกคน 20 คูณ 20 นะครับ หลักๆนะฮะ ไม่เอาเลยเยอะนะครับ ขอทุน 4,000 คืน ก่อนนะครับนะ ส่วนกำไรเท่าไหร่เราค่อยว่ากัน นะ โอ้โห เอแถวแรกไม่ลงว่ะ คิวสวย เจไหม ไม่เจว่ะ ชิงฉับก็ได้นะจริงอ่ะ แปะ เฮ้ย เอาจริงดิ ไหลหน่อย เอสวยครับ 960 ไป คิวไหลอยู่ ว่าไง ประทัด เอ้ย ชิงฉับ ชิงฉับ สวย แล้วก็ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ยังได้นะครับ เก็บไปก่อนนะครับ ทุน 3,500 นะครับ เอ้ย 2,400 นะทุกคนนะ นะ ตอนนี้เรามีอยู่ที่ 3,000 นะครับ โอ้โห ทุกคน 960 ครับ คืนทุนแล้ว คืนทุนแล้วนะครับ อ่ะ มาดูกำไรนะครับ จะถึงจะจบกันที่เท่าไหร่ แตะหมื่นไหมทุกคนเดี๋ยวมาดูกัน โอ้ย เฮ้ย คิว น่าจะมาคิวก่อนนะ ในที่มันจะไหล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 นะครับทุกคน อ่ะ ไปกันต่อครับ อีก10รอบสุดท้ายครับ วอลไป1แล้ว เข้าไป2เฮ้ย มาว่ะ เฮ้ย ไม่คอมโบให้วะ เอ้ย เอ สวย โอ้โห ทุกคน 3,600 ครับ ไหลไปครับ เจ เอ กับประทัดยังไหลอยู่ ไหลไป 2,880 ครับ มาดู 6,640 ครับ แตะหมื่นแล้วครับ ตอนนี้แตะหมื่นแล้วนะ ไปกันต่ออีก5รอบครับ ยังมีลุ้นอีกยาวๆครับทุกคน ตึ๊บ ว้าวครับ โอ้โห โอ้โห ว้าวอะไรขนาดนี้ เฮ้ย ทุกคนปลาทอง โอ้โห แถวแรก ทุกคนปลาทองแถวแรกทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้อ่ะ ถามว่าลงนะ ผมว่า 20,000 ได้อ่ะ แม่ ได้มา 12,440 นะครับ นะ ก็ถือว่าได้กำไรนะครับทุกคน ไม่ขี้เหร่นะครับ นะ เราซื้อไป 2,000 2รอบ เอาง่ายคือทุนเราอยู่ที่ 4,000 นะครับ ตอนนี้ได้มาทั้งหมด12,000 นะกำไรอยู่ที่ประมาณ 8,000 นะกำไรอยู่ที่ประมาณ 8,000 นะครับทุกคนนะก็ถือว่าได้กำไรมา พอสมควรนะครับทุกคนนะโอเคทุกคนนะแล้วก็ใครต้องการที่สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มมนุษย์ไทม์นะครับแล้วก็สูตรนะครับที่ผมขึ้นมาข้างต้นนะครับทุกคนนะก็ลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคนโอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย